จริงๆมีฮอทดอกด้วยแต่ว่าเบรกไว้ก่อน
ดีนะยังเบรกกันไว้
ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ไล่ตั้งแต่คมชัดลึกมาต่อเวทีชีวิตไม่ได้พักกันเลยใช่ไหม สวัสดีลูกโจนะ คมชัดลึกอวอร์ดเป็นยังไงบ้างทุกคนดีใจไหม แม่แซมกินส้มตำเผ็ดก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ อดหลับอดนอนกันเลยทุกคนบอก สวัสดีค่ะสวัสดีพี่บุภาด้วย อยู่กับน้องอาร์ต ลูกไส้อยากกินส้มตำลูกไส้ก็เลยแม่ก็เลยแว้นมอเตอร์ไซค์กันไปซื้อส้มตำ ปาดรถสิบล้อ
เก็บเป็นบางอย่างหอดซื้อครับผมเลย ไม่ได้ขับรถไปพาไปซื้อตำบักหุ่ง วึ้มมันแล้วก็ว้า รถติบล้อแล่นมาก
รถขนปูนด้วย
รถขนปูนพร้อมถ้าแม่นต่ำนี่ก็คือ บายบาย บายบายเลย สนุกเก่งทุกทีมเลย
พี่กี้พี่กระต่าย พี่เพียงสี บ่าวหมอลำแปลงร่างแล้วใช่แล้ว
ชอบมาแล้ว เมื่อวานนี้แบบอู้แบบ เดี๋ยวเรามา recap ดีกว่านะ recap เก่งมาก เก่งทุกทีมจริงๆต้องยอมรับ
แล้วแม่นั่งอยู่ข้างบนอ่ะแม่นั่งร้องไห้แบบทุกทีมเลยทำดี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 แบบดีเกินคาดเนาะทุกคนเวทีชีวิตสองเนาะเราเห็นศักยภาพของเด็กทุกคนที่เหมือนครูแต่ละคนดึงศักยภาพของเด็กออกมาได้ได้เยอะกว่าเดิมแล้วก็เห็นอะไรใหม่ๆเยอะ อาร์ตมาก่อนเวลาทุกคนวันนี้นางมาก่อนเวลาสองชั่วโมง
มาเบอร์เบอร์ไปเลย
<coughs> พี่นางสวัสดีค่ะพี่กระต่ายสวัสดีค่ะ
ไม่กะกะจะมา enjoy แล้วก็จะมาทำคอนเทนต์
ทานส้มตำ
นั่นเนาะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะตั้งใจมากคมชัดลึกอวอร์ดอะคือ พอรู้ว่าน้องจะได้ไปเดินพรมแดงเนาะภาพที่เราเห็น เวลาดาราเดินพรมแดงเนาะแม่แซมก็ไม่เคยไปเราเห็นแค่ภาพ ก็พยายามทำการบ้านมากๆว่าเขาใส่ประมาณไหนอันไหนจะพอดีอันไหนไม่เวอร์ไปอันไหนดูโอเคแล้วก็มาดูกับลุคของตอนแรกจะมีบอสด้วยเนาะบอสกับยูริ ก็เลยนี่แหละวาง วางแผนกัน ได้ออกมาเป็นชุดจริงๆชุดที่บอสใส่เมื่อคืนก็จะเป็นชุดที่บอสใส่ไปไปงานกับน้องนะทุกคน
อืมไม่น่าทำไมแบบดูมันแบบยูริ
อ่า คล้ายกัน ใช่ จะใส่ไปคู่กันกับลูกชายบอสเป็นดำยูริเป็นสีขาวนะครับเป็น pattern ใกล้เคียงกัน โจทย์ที่บอสให้แม่แซมมาก็คือ เอาชุดที่มัน match กันกับลูกที่เหลือแม่จัดการเลย พี่วันสวัสดีค่ะพี่สุปานีสวัสดีค่ะ ใช่ชุดน้องสวยมาก เมื่อคืนก็เลยมีสีแดงเซอร์ไพรส์ในกลุ่มปิดเห็นไหม ตั้งใจทำมากค่ะทุกคน วางแผน เสื้อผ้าหน้าผม ไม่เคยไปไปงานก็หลงหลงไปไล่งานตัวยุไซไปขึ้นมันได้เลื่อนตั้งแต่อย่างตั้งแต่ไอคอนสยามแม่อ่านนึกภาพออกไหม
อืม
อืม
<coughs> คนนั้นตรง มันศิลปินหลายคนเนาะ
ใช่แล้วมีแต่ดาราเบอร์ใหญ่ๆบักหลาบอกว่า แม่ คุมอยู่ด้วยครับเพราะว่าเคยเห็นแต่เพิ่นในทีวี <laughs> นั่งพูดเอ็นดูไหม เคยเห็นแต่เพิ่นในทีวีได้เห็นตัวจริงคือมีแต่ผู้หนาน้อยๆพะนะ
พี่บางครับ
พี่นางแม่อยู่กับน้องอาร์ต
ขอบคุณครับ น่าอร่อยจังเลยเห็นไหม
อ่าพี่ยันแม่แซมเห็นอยู่ค่ะเมื่อคืนก็คุยกันกับบอสเพราะว่า อ่า กลับพร้อมกันดูแลบอสกลับพร้อมกันนะคะ แม่ว่าแน่นอน สวัสดีค่ะ <laughs> พี่วันคนจะตื่นนะถ้าป๊อกกี้เดินแทนบอสอะ นี่ ได้เลยอันนี้แม่แซมทราบอยู่ค่ะพี่ยัน
ว้าว มาครับผมเด้อกินข้าวมากินข้าวน้ำกัน
น้องอาร์ตสร้างตำบักหุ่งแบบว่าบักคัก
อร่อยมากร้านเนี้ย
เป็นร้านใหม่ที่เพิ่งค้นพบ
ต้องยกให้นะ เกือบเป็นบอย่างพี่น้อง ตัดตัดหนับรถสิบล้อซื้อแต่มาพุ่งนะ
<laughs>
อาร์ตมาถึงแล้วก็อาร์ตแล้วก็แบบแล้วแล้วก็หักรถไปเลยไหมรถสิบล้อก็จะวิ่งมาไหมอาร์ตมาถึง
ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับลูกชายสองคนน้องบอกว่าแม่อาอยากกินส้มตำ ก็เลยพานางไปลองอีกร้านหนึ่ง
ปกติมันจะเราจะซื้อร้านตรงนี้เนาะ
อืม
เกิดเป็นบอย่าง แม่แซมหักรถปั๊บทีเดียวรถสิบล้อแล้วว้าเออ
ทุกคนวันนี้เขานัดกันบ่ายสองโมงครึ่ง ออกเดินทางนะคะวันนี้น่าจะบวกลบประมาณสิบห้านาทีเพราะว่า ให้ผู้จัดการเช็คแหลกใหม่อยู่ เขาฟงขอโทษค่ะ เดี๋ยวทุกคนก็ตามมาวันนี้นางมาก่อนสองชั่วโมงนางก็เลยมาปลุกแม่แซม ก็เลย
น้องเออไปเลย
มาปลุกแม่แซมไปกินส้มตำ
ไม่ต้องกลับ มันก็จะมาหาของแล้ว
อืม
มันมีมันต้องลืมเสื้อไว้
ใช่แล้วเมื่อคืนตั้งใจให้พี่ชัดเจนไอ้ทำผมให้มันเป็นลุคอีกลุคหนึ่งเนาะ อ่า
ว้าเผ็ดมาก โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
น้ำหนักเอ๊ะจะบอกว่ายังไงดี ลงอยู่ค่ะพี่หน่อย
ทักทายน้องอาร์และแม่แซมมี่นะครับอืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
นี่พี่น้อง
ลูกไส้อยากกินตับกคง
อันนี้ แม่แซมพาตัดหน้าไปสิบล้อซื้อตำซื้อส้มตำโคตรเท่ บอกเลยเกือบตายเกือบบริไปงานทุกคน
สวัสดีทุกคนนะ เวทีชีวิตอ่ะ เปิดด้วยทีมน้องอาร์ตเนาะชีวิตหมอลำ คือว้าวแล้วโชว์เปิดมาคือว้าวเลยแบบ ทำได้ดีเกินเกินเกินที่เราจินตนาการไว้มากๆสมมุติว่า
เออขอบคุณครับ
แต่ละทีมอ่ะเรารู้อยู่แหละว่าแต่ละทีมเป็นยังไงเนาะเราเรามองภาพไว้ว่ามันจะออกมาดีแหละ แต่ปรากฏว่ามันออกมาดีมากอ่ะทุกทีมแรกก็เปิดแล้วก็ขนลุกแล้ว มีสนุกมีดราม่ามีอะไรอย่างเงี้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วย มาต่อด้วยทีมทีมที่เป็นแชมป์ทีม B ทีม B ภาพสวย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า คนที่มาทำอ่ะเป็น choreograph ดังๆในขอนแก่นเลย เป็นครูบี้ครูบี้เอาน้องเปรมมาช่วยเอาน้องบอมมาช่วย แล้วก็เอาทีมเด็กนักแสดงจากดราม่า เค เค ยู มาเป็น extra ภาพก็เลยสวยเขาเล่นแสงเล่นสีอะไรเงี้ยสวยภาพจบแต่ละภาพที่ออกมาออกมาออกมาเขาเน้นเป็นภาพเนาะภาพปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ละทีมมันก็มีจุดผิดพลาดแหละทุกคนแต่ว่ามันเพียงแค่ว่าใครพลาดน้อยพลาดมากกว่ากันแค่นั้นเอง
เมื่อวานนี้แบบ พอเสร็จใช่ไหม น้องอะใส่หัวมอนเอาไว้เพราะว่าต้องใส่เต้ยไง
อืม
ก็ รอก็เลยอยากดูไปดูไอ้บอล ไปนั่งดูไอ้บอล เซ็ตขี้มูกแปดรอบอะจกดังแล้วจกดังอีกอยู่แปดรอบ ร้องไห้กับน้อง
ใช่
เก่งมากเมื่อวานเนี้ยซื้อกรรมเก่งมากกับบอล
พอมาทีมทีมที่สามก็ฉีกไปเลยเป็นการแสดงแล้วก็เอาตลกอ่ะเหมือนอายูโชแต่ก่อนอ่ะอายูโช เอา adventure เข้ามาใส่ เป็นการนำนำเสนอแบบใหม่ๆที่ฉีกไปเลย เด็กแบบเด็กเก่งมากๆเมื่อวานอีไอ้ฟุกน่ารักมากนะทุกคน เป็นสีธนนชัย น่ารักน่ารักเป็นตัวเดินเรื่อง
แล้วเก่งมากด้วยเดินเรื่องกับเออ
เดี๋ยวหัวนี่แม่พี่ปอ พี่บิกกี้
เดี๋ยวแน่ง
นั่งเน่งไหมยาวมากไหม
เป็นยังไงกูมาสู ตอบตอบตอบ บอลนี่เสียง
ตื่นแล้วค่ะมาถึงออฟฟิศก็คือมื้อมื้อเช้าใช่ไหมอันนี้ พอเสร็จจากเวทีชีวิตใช่ไหมคะก็พาพี่ดิว พี่ดิวพี่นิกกี้อย่างเงี้ยค่ะมาที่ฟินคลับ ฟินคลับเสร็จแล้วก็ดูแลส่งถึงโรงโรงโรงแรมเสร็จแล้วก็กลับมาค่ะกลับมาถึงออฟฟิศเกือบเช้า นอนได้ประมาณแป๊บหนึ่ง สองสามชั่วโมงตื่นมาเคลียร์เพราะว่าจะต้องมาเคลียร์แบบ เรื่องโรงแรมเรื่องใบกำกับภาษีต่างๆแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าอะไรเงี้ย กำลังจะงีบอีกน้องอาร์ตก็เลยมาก่อน <laughs> ก็เลยได้กินส้มตำจนถึงตอนนี้ ก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำนะทุกคนขออภัย แต่บอสออกเดินทางตอนเย็นค่ะบอสจะเคลียร์เคลียร์งานก่อนแล้วบอสค่อยตามเด็กๆไปเพราะมันใกล้ แปดสิบกิโลเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
มันคือมันไปแล้วแล้วลงมาปะ
อุ้ยจะไปกินตำกระเทยหรอ อยากไปด้วยจังเลยค่ะ แต่ว่าแม่ก็กินส้มตำแล้วตอนนี้ ใช่แล้วไปชุมแพนะวันนี้เจอกันที่โฟกพระนครชุมแพนะคะพี่ใหญ่
อร่อยไหมครับพี่อร่อยครับ
มันก็แรงมาถึงเอาเร็วค่ะ
น้องอาร์ตกินเผ็ดแบบนี้ไงถึงไม่อ้วนแล้วก็เข้าห้องน้ำออกหมด หึ
น้องอาร์ตกินอะไรก็ไม่อ้วนค่ะผอมลงผอมลง พี่เจ๊ไก่สวัสดีค่ะแม่แซมยอมน้องอาร์ต
มากินข้าวกันนะคะอุ๊ยคนดูเยอะมากเลย
แต่พี่
คนดูเยอะมาก
แม่แม่
ขอบคุณครับผม
อี
ถ้ากินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อ
มันผ่อนไม่ได้เลยดิ
เผ็ดมาก แต่ต้อง
อ่ามามาพูดถึงทีมเวทีชีวิตต่อก่อนนะคะ ก็ทีมที่สามเนาะเป็นศรีธนนชัยใช่ไหมดำเนินเรื่อง
พี่ฟุกพี่ฟุกพี่ฟุกแบบดีมาก
เออเป็น feel แบบอายูโชเป็นเหมือนแต่ก่อนที่เป็นแบบตัดต่ออะไรเงี้ยมีตลกมี มีการแสดงเข้ามาแต่ว่า ชอบชอบในในส่วนตัวชอบเอ็กต้าของทีมที่สามมากเพราะ skill dance เนาะ น้องผู้หญิงน้องผู้หญิงสี่คนที่แบบ
แดน
คนไลฟ์เยอะมากไอ้ครับ
อยู่ดีๆวิ่งออกมาแล้วก็
มันก็มีแนว
ฟอนวอล์ก
สาม พัน
front walk โดยที่ไม่ได้ใช้มือค้ำเลยอ่ะปึ๊บ คือแบบอะไรอ่ะ
อืม
มีแนวเปิดไหม
ก็เลยบอกบอสขาเชื่อไหมว่า ถ้าเราได้ แดนเซอร์ผู้หญิงที่เราจะเปิดออดิชั่นถ้าเราได้ skill แบบนี้มาอยู่เสริมกับหกคนที่เรามีโตเกียวจะไปโลดมากๆทุกคนมันเหมือน มันเหมือนแบบ skill ของแดนเซอร์กระแตเนาะ อ่า คือเก่งมาก <laughs> คุณแม่ตื่นแล้วเหรอตอนนี้อยู่ที่โรงแรมหรือเปล่าคะ ดีใจที่ได้เจอนะแม่ แม่ชลิสานะคะเป็นเป็นเลขาของพี่ดิวธีรพัฒน์เมื่อคืนก็น่ารักพูดคุยกันตลอดเวลาประสานงานแม่แซมก็จะติดต่อกับคุณแม่เขา
เย่แล้ว บอมันหลักแล้ว
ของขวัญจากบอสให้น้องคืออะไรนะต้องรอดูนะบอสมีเซอร์ไพรส์ ภูแบร์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สุนะคะแล้วทีนี้พอดำเนินเรื่องอ่ะทีมที่สามก็ดี
ทำไมโหลดมาก
ครูบิกกี้ก็ฉีกไปเลย ฉีก ฉีกแบบกฎของการแสดงอ่ะเอามา feel เป็นเหมือน Got Talent โอเค ให้ให้กรรมการได้ดูอะไรที่แปลกใหม่เนาะเพราะว่า
พี่เจ๋
ถ้ามีแนวเดียวกันมันก็จะแบบ
พูดเลยครับ
คนดูอ่ะเพื่อความคุ้มของคนดูด้วย พอมาทีมที่สี่ลายเซ็นของเขาแชมป์เก่า
บ้านเห็นคน
ลายเซ็นของแชมป์เก่า
ดีมาก
ออกมาดีมากเขาเอาดราม่าเอาซีนอารมณ์บวกกับความสวยงามวิจิตรการตาแล้วก็ ขอชมทีมที่สี่เรื่องการการ blocking โซนการใช้แสงการใช้ไฟ เขา mark mark จุดการแสดงได้ค่อนข้างดีคือคือค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพมากๆค่ะแบบ mark จุด mark โซนและการเล่นไฟเล่นแสงอะไรคือเขาไม่พลาด
แสงสีเสียงครบ
ให้ให้รู้ว่าตรงไหนคือเด่นตรงตรงนี้ให้คนโฟกัสตรงนี้พี่ฝนนี้สวัสดีค่ะให้คนโฟกัสตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
บล็อกไฟมันจะบล็อก ที่ปกติเขาไม่ได้บล็อก
เปิดมาการใช้แสงวูบ
เขาใส่สีเนาะ
คือ ดีมากอันนี้ยอมรับ
อันฉากยุรีอ่ะที่หันหนามากไฟเปิดซอง
ถึงเด็กๆไม่ได้ร้องแต่มันเป็นการแสดงอารมณ์เป็นการดำเนินเรื่องราวเป็นการสื่อ
รู้ว่าคนจะโฟกัสที่
ไฟกระดับ
ที่
ไปเลย
ไม่ได้แสดงให้ชัดเจนว่า
เขาอาจ เขาอาจจะบล็อกแต่ว่าเขาไม่ได้ไปบล็อกไฟ
ฉันจะทำอย่างนี้
บล็อกเวที
ฉันจะบวชนะฉันจะโกนหัวนะ แต่เป็นการใช้ท่วงท่าลีลาการแสดงของศิลปินให้คนคิดตามอ๋อเขาเป็นพี่น้องกันอ๋อคนนี้เป็นใบ้
เขาไม่มีคนเปิดไฟ
อ๋อเขามีสิ่งมาล่อลวง
เขาน่าจะเป็น
อ๋อคนนี้จะบวชอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
มองในเปิดไฟเยอะมองในเปิดไฟ
อ่ะพี่ฝนแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ปักยาสีฟัน
อันนี้ อันนี้เมื่อวานซีแกม ไปถามซีแกมว่าอันนี้ซีแกมอันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าแม่นะ ทำไง
อืม
ไม่มีอารมณ์
คือแบบ
น้ำตาแตกซีแกมมากเลยอะ
คือแบบดีมากคือเด็กๆคือทุกคนไปซื้อ ซื้อบัตรย้อนหลังได้นะคือมันดีจริงๆยาสีฟันปักแล้วแต่ว่าไม่มีตัวอย่างยาสีฟันอยู่นี่
ว้า
ใช่แล้วทีมที่จะไปฮ่องกงอ่ะงานต้องเข้า ใครที่ดูอยู่นะที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรือหรือสปอนเซอร์ต่างๆนะเด็กๆไปฮ่องกงถ้าเกิดไปกับแบรนด์จุดๆๆแม่ว่ามันจะเริ่มมากเพราะฉะนั้นติดต่อมาได้เลยนะคะ
ไปเปิดให้เขาเจ้า
พี่ทอยสวัสดีค่ะ
ลองนี้ไปแทนซอฟเฟอร์บอกซอฟเฟอร์ไม่ได้ไปดิ
ก็เปิดกับไปเนี่ย
ไปแทนผู้ใด
ก็เปิดยังยางไปอยู่อ่ะ
อันนี้น่าจะไปแทนแทนน้องเวฟครับ
อ๋อ
น้องเวฟเอ่อไป
น้องเวฟไปทางการอะไร
ไปอัปเดตเวอร์ชัน generation หน้าใหม่
เสริมดังไง
อัปเดตซีรีส์
พี่เวฟไปอัปเดตซีรีส์อ่ะ
ไปอัพ ไอ โอ เอส สิบเก้า
ไปอัพ แอล เอส สิบเก้า
จริงเหรอ
เลิศเลิศเลิศ
เวฟมันสิเวฟมันจะหน้าตาดีเด้อ เวฟมันสิรอเด้อ
เขาก็ ไม่ทำเขาก็หล่ออยู่แล้ว
เอาตอนนี้ไม่รอเหรอ
ฮะรอ
เจ๊ไก่ พี่เดือนสวัสดีค่ะ
หรือว่าเขาไปอัปเดตไซต์หรอ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเวฟด้วยนะครับผมน้องเวฟไปอัปเดต
หรือว่าเขาไปอัปเดตไซต์หรอ
ฮะ
น้องอาร์ตอิ่มแล้วเหรอ
มาถึงไฟอะไรอิ่มแล้วแม่
เ
เห็นว่าเราจะสั่งตอนอิ่มไม่ได้จะสั่งข้าวตอนหิว
ใช่ดูทีมสุดท้ายแล้วอินมากใช่แล้วเจ๊ไก่เรียกแม่ไม่หยุดเลย
ฟาดเผ็ดครับ
เมื่อวานน่ะประทับใจหมดเลยนะ
ฟังแม่แซมเพลินเลย ฟังแม่แซมเพลินเลย
<laughs> ไม่แต่ไม่นั่งดูอยู่ข้างบนไงตั้งใจแบบนั่งดูแบบไม่ไปไหนเลยนะนั่งอยู่ตรงกลางดูว่า เด็กๆมีการพัฒนาอะไรไหม นั่งดูว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนำเสนอมาในรูปแบบไหนแม่แซมเชื่อไหมว่าไม่ได้มาดูซ้อมเลย เพราะหนึ่งติดภารกิจพายุริไปคมชัดลึกด้วยเนาะแล้วก็ตั้งใจวันที่น้องซ้อมอ่ะก็คือไม่ไม่เข้ามาดูซ้อมก็คืออยู่ในห้องแต่งตัวของบอสเลยเคลียร์งานแล้วก็รอออกมาดูพร้อมกันกับกรรมการจะได้ดูว่าการตัดสินมันเป็นยังไงแล้วคนดูที่เห็นพร้อมกันกับเราอ่ะเป็นยังไงอย่างเงี้ย ยาสีฟันไม่มีโปรเลยทุกคนแต่ว่าได้ได้ในราคานี้ อืม
ก็มากินข้าว
ทิชชู่หมดไปหลายแผ่นใช่แล้ว พี่วันจะมา ปอกกี้พี่วันจะมาสมัครออดิชั่นแดนเซอร์
เออเลิศเลิศไวยศ
มาครับผมโตเกียวมิวสิกยินดีต้อนรับ
ใช่แล้วพี่เป็นทาชา
ป้าแล้วเคยได้กินโยเกิร์ตโยหยังครับวะ
มันเลยไม่ได้กินโย
คนจะจอยไปนาตกแรกมากกินหมูกระทะกินข้าว
พี่จันสุดาสวัสดีค่ะ
ว่ากินแล้ว
ลองตามจริงๆทุกคน
เอาเคยได้กินโยเกิร์ตครับวะ
เอากินอะไรอ่ะ
หอมมาก
อันเดียวอีกด้วย
คือจริงๆอ่ะไม่ว่าการตัดสินจะออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามันมีคะแนนจากหลายส่วน
อันนี้
คะแนนจากกรรมการคนนั้นคนนี้ในส่วนนั้นส่วนนี้ทั้งโหวตด้วยทั้งเราตัดสินด้วยแต่ว่าแม่คิดว่าความคุ้มอ่ะไม่ต้องไปมองว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามความคุ้มคือเราได้เห็นเด็กที่เรารักได้เห็นลูกๆของเราได้แสดงความสามารถเต็มที่
กาลเด้งกาลเด้งหมูเด้ง
ที่เขาอยากเล่น ที่อาจารย์วางไว้แล้ว
เดี๋ยวเราเป่า
แม่เชื่อว่าอาจารย์ไม่ได้ขีดเส้นว่า
กวมน้ำ
เธอต้องทำหนึ่งเธอต้องทำสองแต่อาจารย์ครูแต่ละคนจะปรึกษาว่าเธอทำอันนี้ได้ไหม
ตื่นกับเอาแต่น้ำนมเนาะก็เลย
บัว
งั้นเธอลองอันนี้
บ้านนอนร้อนหกโมง
ซึ่งมันก็เป็นจริงเพราะว่าครู
นี่กูเจ็บกู
ใช่
ครูแต่ละทีมปรึกษากับเด็กทุกคน
ไปนะ
ไอ้นี่มัน
ว่า หนูถ้าให้หนูทำอย่างนี้หนูจะโอเค
ตากได้เพลง
จะทำได้
ไหมหนูจะ
ตากไป
ไหม
หนูจะเพิ่มไหมหนูจะ
ตากได้ไล่เลยจ้า
challenge ตัวเองหรือเปล่าอันนี้มันคือเป็นความคุ้มของ เอฟ ซี ทุกคนมากๆจริงๆอ่ะคุยกันกับบอสนะว่า
พอกสิมาก็ถ่ายเขาดีกว่า
อีพีเนี้ยอยากให้คนดูเยอะๆอยากให้คนเข้ากลุ่มเยอะๆเพราะมันมันคุ้มมากแล้วได้เห็นเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นได้ แค่โชว์ทีมเดียวอ่ะ
มาสั่งไป
ก็เอาไปทำเป็น อี พี ใหม่ได้หนึ่ง อี พี แล้ว
ใช่
แต่อันเนี้ยมันสี่สี่สี่ทีมเลยทุกคน
เหมือนเอาสี่ อี พี มายำแบบว่า
ใช่
ปุ๊บให้มันแบบแน่นใส่กันอะ
เหมือนใช่เหมือนเหมือนสี่ อี พี เลย
special มารวมกัน
ซีแกมเลิศมาก
เมื่อนี้นี่ไปเห็นนมเนาะ
ดีมากนอนสกันดีมาก
กูขอไปในหอนั่งไปทางน้ำเห็น ถอดเสื้อเอาไปเลย
ว้า
<laughs> ใช่พี่นุชบางคนเขาก็ไม่รู้จักเราแต่ตอนนี้คนรู้จักเราแล้ว
เอาพี่เขาไปถอดออก เขาก็จะเพิ่มเหนือนมมาพี่เท่าแบบ
ฮะ ก็เห็นนมเห็นหนัง
ก็จะหันหลัง
ฮะ
คือจะหันหลังใส่หัวบอ
อีหลีเลย เออไปบังนมไง
อ่า
ก็จะหันหลังใส่กันดี
จะหันหลังใส่หัวเลย
อิ่มแล้ว
อืม หันหลังนมเลย
หันหลังใส่หมอ โรคจิตเขาจะอะไรสดอยู่
ไม่กับผู้ชายคนหนึ่งแอน
น้องดูดาราเก่งมากขอบคุณครับ
เขาจะอะไรสดอยู่
ไม่แอนนี่ถอดเสื้อของผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่เมื่อคืนร้องไห้ตามเลยใช่ครับ
ซ้ำข่อยบอ
หนูเดี๋ยวแม่เก็บเองนะถ้าเกิดถึงเวลาขึ้นรถไม่ยาก
ซ้ำข่อยบอ
มันบ่มี
ผู้ชายคนหนึ่ง
เอาไหม
นอนนะอิ่มกัน
ทางชลบุรีฝนตก
เมื่อ กำลังกำลังไปนี่กำลังไปว่าถ้าได้ลงมาอยู่
อยู่นี่ฝน อยู่นี่แดดมากค่ะทุกคน
มันมาเจ็บ
อยู่นี่ตับแตกครับ
ร้อนมาก
ไปใส่กำลังไปอยู่
ใช่ชอปเปอร์ก็เก่ง
หนูผ่านมาสิบกว่านาทีแล้วเด้อหนู
ทีม A อ่ะนางทำเป็นเหมือนนางเป็นหมอลำจริงๆเลยทุกคน
อืม
ขึ้นฉากออกฉากการเข้าออกการแสดงอะไรเออคุณครูเก่งนะขนาดถือว่าเป็นคุณครูใหม่ที่เพิ่ง
ว้าวเนอะ
เพิ่งมาจับทางแล้วเพิ่งมาทำการแสดงแล้วเขาทำได้ขนาดนี้นะถือว่าสุดยอด
ถามมันตัวเอานี่ทำไมได้ไปคนเดียวล่ะครับ
เธอ work เธอ work เธอ work เธอ work
ใช่ซีแกมพัฒนามาก
ฮะ มึงกี่ไปเอาซ่อน
พี่สุปานีสู้ๆนะ
ยางกันไปสองเก่าเลยกลับมานั่ง
ไปเอาซ่อน มึงกี่เปิดออกมาได้เด้
พี่พิมพ์ริพรต้องต้องรอดูเพราะว่ามันหลายๆอย่างด้วยมันเป็นพลัง
ไม่ทราบ
ปีนี้เขาเขารวมเขารวมลูกทุ่งกับหมอลำไง
กุญแจมานั่งเด็กอยู่นั่นแหละ ไอ้เจ้าหมอนึกว่า
มาด้วยกันแล้วแม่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 ทางบ้านอ่ะ
หยิบกุญแจเปิดประตูบ้านมันอย่างนี้
ก็ แม่แม่ทางบ้านของของแต่ละคนเขาก็ก็เต็มที่กันทั้งนั้นเนาะเพราะว่าเพื่อศิลปินที่เรารัก
กูเอา
แต่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเพราะชื่อเราได้ประกาศแล้ว
รถ
เห็นลูกชายเดินลงบันไดเลื่อนมาอุ้ย
กูเบื่อจะชอบ
อุ้ยพี่ฝนนี่น่ารักมากเห็นลูกชายเดินลงบันไดเลื่อนมาคือ คือร้องไห้แล้วว่าดีใจบอสก็ร้องบอสก็แบบบอสดูลูกชายตลอดเลยนะบอสดูไลฟ์สด
ไปหอดเงี้ยคนแล้วเอ้าเก่งมึงว่ากูมาอย่างนี้อย่างนี้
ใช่แล้ว อี พี นี้คือ
ว่า
คือเห็นความพัฒนาของเด็กทุกคน ใครจะรู้ว่า skill น้องบอลขนาดนี้ใครจะรู้ว่าฟุกอ่ะ ฟุกอ่ะจากเด้าไม่ถูกจังหวะใช่ไหมใครจะรู้ว่านางอ่ะเป็นตัวเดินเรื่องแล้วนางจำท่าเต้นได้จำซีนต่างๆที่ต้องแสดงได้จำคำพูดได้
คุณวะ
และจำ blocking ได้
กูว่าคุณวะ
มันมัน
อะไรเนี่ย
มันมันหนักอยู่นะเพราะว่ามัน
มันก็จำได้วะเนาะ
เอาไป
มัน
เรือ
คือ อัญมณีสี่ชิ้นใช่ไหมต้องผ่านไปสี่มิติสี่มิติมี blocking แต่ละ blocking มีคำพูดแต่ละคำพูดแต่ฟุกจำได้หมดเลยเป็นความสามารถของน้องที่เราที่เราไม่เคยเห็นนะ
ว่าไอ้ตอนคือว่าเอา
พอใส่ถุงไปเด้อ
อันนี้อันนี้คือชื่นชมส่วนตัวเพราะเป็นเออนั่นแหละคือเอาแบบ
เอาเบอร์
แสดงว่าคุณครูเขาเก่งดึงความสามารถของเด็กออกมาได้จริง
เปรี้ยวมาก
เอฟซีส่งมาให้
ๆใช่ใช
แล้วก็กินอะโวคาโดแล้วก็ส้มด้วย
่
จะกินลิ้นจี้ไหม
คือไม่รู้ว่าหลายๆคนเห็นไหมแต่ว่าแม่แม่แซมเห็นแต่ว่า
อัน
คือทุกคนน่ะแม่แม่แซมเห็นว่าเด็กๆทุกคนพัฒนาอย่างซีแกมอ่ะไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว น้องเป็นศิลปินไปแล้วเลือดศิลปินมันเต็มตัวของน้องอยู่แล้ว
เลยซันเด็ดยาวเด้อ
มาเราแบบเขา
แต่ว่าคำว่าศิลปินของซีแกมอ่ะไม่ใช่เป็นศิลปินที่ที่น้ำเขาเต็มแก้วแก้วเขายังเป็นแก้วเปล่าตลอด
ไปสองยี่สิบ
ที่เราเติมเราสอนเราอะไรเงี้ยเขาพร้อมที่ปรับปรุงแล้วเขาพัฒนาแล้วเขาต่อยอดเขาได้อันนี้อันนี้คือคือสิ่งที่ดีมากๆทุกคน
ออกไปก็ลักษณะสู่ห้องถาม
ครูกีตาร์ไม่ต้องพูดถึงอ่ะกีตาร์คือ
ไม่เข้าไป
ฝีมือและ skill เขาแม่แซมรู้จักกับกีตาร์มามากกว่าสิบปีแล้ว
นี่กินเขาหรอป่ะ
คือรู้ว่า skill เขามีเขาปล่อยของแล้วเขาสามารถเรียกความสามารถของเด็กๆในทีมออกมาได้ก็ถือว่าโอเค
นี่แผ่นตามไปเลย
ประมาณชั่วโมงหาเขา
จริงเก่งกันทุกคนเลยอ่ะ
เนาะ
แบบแบบเลิศทุกทีมเลย
โอ้ยมันจะไปเช็คเศร้า
ดูแล้วมีความสุขมาก
ไม่ได้เขา
ตอนนี้ทุกคนไอ้มารอละ
หาโมง
หาโมง โมง หาโมง
ป๊อกกี้พี่น้ำพี่อาร์มพี่นัตตี้พี่เก้งเนี่ยเขาสตาร์ทรถเขาเตรียมแล้วเรียบร้อย นะคะ อันนี้เป็นธุรกิจอ่ามาลัยนะคะอ่า น้ำบริษัทน้ำ medical นะคะแล้วก็บริษัทธนู
จ้างได้ค่ะ
มีสองมีสองบริษัทนะคะเป็นคู่แข่งกันในในโตเกียวนะคะ
ของหนูตรวจสรรพากรยังเรียบร้อยแล้ว
ไม่ว่า
หนูเข้ามาหาส่วน
แอบอ้างแอบอ้างกินแอบอ้าง
ใส่ถุงมาน้ำเนี่ย
หนูเข้ามาหาส่วนเรียบร้อย
ธุรกิจทำอะไรของโตเกียวก็จะมีสองสองบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะที่สัมปทานอยู่นะคะ
เจอกันเต็มเอาไปเอาไปรายงานได้เลย
เออเออแล้วแบบเจอรางาน
วันนี้เรามีงานที่โฟกพระนครชุมแพค่ะแม่แม่ ตอนโฟกพระนครเราเล่นกี่โมงนะ
อ่านสี่ทุ่มมา
สี่สี่ทุ่มถึงครึ่งถึงหกทุ่มครึ่ง
ค่ะ
สี่ทุ่มครึ่งถึงหกทุ่มครึ่งนะคะทุกคนวันนี้ที่โฟกพระนครชุมแพชุมแพรักโตเกียวค่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยจ้างทำอะไรป๊อกกี้แฟนบอก แม่แซมไปงานด้วยค่ะแต่บอสออกบอสจะออกตอนช่วงค่ำๆนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายบอสไปเคลียร์งานของบอสก่อน
กราบแม่
อ่า
ต้องเปิดไว้